สวัสดีครับช่องชูนะครับนำเสนอนะฮะ เครื่องจับเสียงโมเดลใหม่นะครับ นี่นะครับรุ่นเดิมนะฮะ รุ่นจิ๋วเคยนำเสนอแล้วนะครับ รุ่นกลางนะครับ รุ่นอนุรักษ์นิยมนะฮะรุ่นราคาถูกนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่โมเดลใหม่นะครับ อันนี้ทันสมัยหน่อยในเทคโนโลยีนะครับ กดแช่นะครับ นะครับมี4ฟังก์ชันนะครับ2ทีนะครับ2 3 5นะครับ ผิด1แล้วนะครับ ทีเดียวนะครับ4 2เอี่ยวนะครับ5ทีนะครับ6 2เอี่ยว5 2เอี่ยวนะครับ3ทีนะครับ3 5 6นะครับ ถ้าหากมันไม่แม่นเราก็เปลี่ยนหมวดนะครับ ฟังก์ชันที่2นะครับ5ทีนะครับ6 2เอี่ยว5 2เอี่ยวนะครับ3ทีนะครับ6 5 3นะครับ ทีเดียวนะครับ4 2เอี่ยวนะครับ ทีเดียวนะครับ4 2เอี่ยวนะครับ นี่นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นเปลี่ยนถ่านนะฮะสำหรับไปเมืองนอกนี้นะครับตรวจผ่านนะครับ กดดับนะครับ รุ่นนี้รุ่นเปลี่ยนถ่านนะครับราคาไม่แพงนะฮะ โทรมาสอบถามเลยนะครับ 0818620264 นะครับช่างทูลชลบุรีนะครับ